เวลาไปรูดซื้อของในญี่ปุ่น หรือตอนกดจองโรงแรมผ่านเว็บ เคยเจอหน้าจอเครื่องรูดบัตรขึ้นมาให้เลือกแบบนี้ไหมครับ ระหว่างเงินไทยกับเงินเยน ตรงนี้สำคัญมากนะครับ อยากให้ฉุกคิดนิดนึงก่อนกดครับคำแนะนำจากประสบการณ์ของผมนะครับ ไม่ว่าจะค่าช้อปปิ้งหรือค่าโรงแรม ให้เลือกจ่ายเป็นสกุลเงินเยนเสมอครับ กดปุ่มที่เป็นสกุลเงินของประเทศเขาจะคุ้มค่าที่สุดครับทำไมถึงแนะนำแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราเลือกเงินบาท ทางระบบร้านค้า เขาจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนของเขาเอง ซึ่งมักจะสูงกว่าอัตราปกติ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเงินเยน เราจะให้ เจ ซี บี Mastercard หรือ Visa เป็นคนคำนวณเรทตามจริง ซึ่งมักประหยัดกว่าและยุติธรรมกว่าครับ ใช้หลักการนี้ง่ายๆได้ทั่วโลกเลยนะครับ เที่ยวเมืองไหนจ่ายเป็นเงินเมืองนั้น อยู่ญี่ปุ่นจ่ายเยน จองโรงแรมญี่ปุ่น ก็ให้เลือกตัดบัตรเป็นเงินเยน เท่านี้เราก็จะได้ราคาเรทที่สมเหตุสมผล ไม่ต้องเสียส่วนต่างโดยไม่จำเป็นครับ มีใครเคยเผลอกดเลือกเงินไทยไปบ้างไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถือเป็นการเรียนรู้ หรือใครมีประสบการณ์เรื่องนี้ มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในคอมเมนต์ได้นะครับ